นี่ มอไซค์เนี่ยขับมาเร็วมากแล้วปาดออกขวาแล้วไล่แล้วไล่เฉี่ยวแบบนี้ชนแบบนี้คุณผู้ชมครับ แล้วก็ไปเลยหลังเกิดเหตุเป็นยังไง
ผมเห็นรถสีแดงแล้วผมวิตกกังวล
เฮ้ยจริงป่ะ
จริงครับ เช้าวันนั้นก็เป็นเวลาช่วงไปทำงานครับขี่รถมาจากกาญจนาครับวิ่งเข้านครอินทร์แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าราชพฤกษ์
ตัวพี่เองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตบมาขวาเลนขวาแล้วก็ตบเข้าซ้าย
ก็เพื่อที่จะแซงครับใช่ครับ
กระบะตู้ทึบนะ
ครับกำลังจะเข้าซ้าย
รู้ไหมว่ามีรถคันหนึ่งตามหลังเรามา
ไม่ทราบครับได้ยินเสียงแตรแค่แว่วๆชนที่แฮนด์ครับเขาเลยผ่านไปแล้วเขาพยายามเข้าซ้ายเพราะว่ากระจกของเขาอะครับแตกข้างซ้ายชนแฮนด์ข้างขวาของผมผมก็ตามหลังเข้าไปแล้วก็
เขาเฉียวช่วงไหนของพี่ อืม
เข้าไปอยู่ข้างหน้ารถเขาที่ริมทางผมก็เช็ครถตัวเองก่อนเพราะว่าคันเร่งมันค้างกระจกขวามันหมุนครับพอผมเช็ครถเสร็จผมหันไปหาเขาเขาก็หันมาบอกผมว่าขอคุยกับอาประกันก็มองแล้วก็เออรถเราไม่เสียหายรถเขากระจกเสียก็คิดในใจว่าเออให้เขาเคลียร์ประกันของเขาไปเองแต่ขี่รถไปทำงานก็หันไปหาเขาหน่อยหนึ่งว่า ไปบอกเขาว่าเอองั้นผมไปแล้วนะผมรถผมไม่ได้เสียหายอะไรคุณก็นี่เองแล้วก็ได้ติงเข้าไปนิดนึงว่าคุณขี่รถอันตรายนะเขาก็ย้อนกลับมาหาผมว่า ผม ออกขวาเขาบีบแตรทำไมไม่ยอมหลบผมรู้สึกว่าถ้าเขาออกมาลักษณะพูดมาลักษณะนี้ผมไม่คุยดีกว่า
ไม่คุยดีกว่า
ครับคุยไปแล้วจะเป็นอารมณ์
จนสุดท้ายพี่มาเห็นคลิปที่หลัง
มาเห็นคลิปหลังจากนั้นวันหนึ่งมาเห็นตอนประมาณสี่ทุ่มน้องถือโทรศัพท์ไม่รู้ว่าคันนี้ใช่ผมหรือเปล่าผมบอกเออใช่ครั้งเห็นครั้งแรกตกใจว่าเขาเขาขี่มาเร็วมากมันมันไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจคิดว่าเป็นอุบัติเหตุพอเข้าไปอ่านคอมเมนต์อยู่สักพักรู้สึกว่ามันไม่แคร์ถึงเรื่องอันตรายที่เกิดขึ้นบนท้องถนนกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
ผมก็เลยบอกพี่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องแจ้งความ จากนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าเดี๋ยวใครเป็นผู้เสียหายเนี่ยติดต่อเข้ามา เมื่อคืนเพียบเลยครับ
ฮะในฐานะที่เป็นอดีตตำรวจนี่พี่มองแบบนี้เป็นยังไง
ครับ ก็เข้าทางเลย ดูแล้วพฤติการในการขับรถเนี่ยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นเลยเคสนี้นะครับก็เขาแซงใช่ไหมครับก็กำลังจะเข้าแล้วแต่ยังเข้าไม่หมดคันนี้ก็มาแป๊ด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 บีบแตรไล่
ครับ เขามาแล้วไล่บี้เลย
ซึ่งการบีบแตรตรงนี้ผิดปกติมากกฎหมายเขาบอกนะครับว่าการใช้แตรเนี่ยใช้เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุเกิดกฎหมายระบุนะครับว่าถ้าคุณใช้แตรไม่ถูกต้องนี่ก็เป็นความผิดนะครับปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
อ่า อ่า บทลงโทษในมุมของขนส่งเองเนี่ยมีบทลงโทษอะไรยังไงวางไว้บ้างไหมครับ
สิ่งแรกเลยก็คือเรื่องป้ายทะเบียนนะฮะ
อุ้ยตายป้ายทะเบียนทำไมครับท่าน
คือมีการขูดลักษณะขูดลบนะฮะซึ่งอันเนี้ยเป็นความผิดนะก็คือแสดงแผ่นป้ายทะเบียนไม่ตรงตามลักษณะที่ กำหนดในกฎกระทรวงนะซึ่งมีความผิดโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท
มันมีเรื่องฐานความผิดข้อที่สองหรือที่อะไรต่อมาไหมฮะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมการขับรถนะครับซึ่ง ตามพระราชบัญญัติรถยนต์มาตรา ห้าสิบสี่ นะครับว่าถ้ามีผู้กล่าวโทษว่าทำลายความสงบสุขของประชาชนในถนนหรือทางหลวงนะครับหรือรบกวนคนขับรถด้วยกันหรือคนโดยสารเนี่ยในทะเบียนก็มีอำนาจที่จะเรียกใบอนุญาตมายึดไว้นะครับ ไม่เกินหนึ่งปีนะครับ
คือนอกจากคลิปตรงนี้ถือว่าเป็นพยานหลักฐานหนึ่งแล้ว ถ้าพนักงานสอบสวนสามารถรวบรวมได้เลยตั้งแต่คุณขับมาตั้งแต่ตลิ่งชันอะไรเนี่ยถ้ามีปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยตลอด
รวมถึงหลายๆรายด้วยถูกไหมครับ
ใช่รวมถึงหลายๆรายด้วยเอามาประกอบกัน
อันนี้ยิ่งหนักเลย
ใช่ครับก็ถ้าเข้าความผิดในเรื่องไอ้ขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเนี่ย
ความปลอดภัย
รับรองว่าศาลยึดรถแน่นอนค่อนข้างแน่นอน
เดี๋ยวเราประสานกับทางตำรวจเพื่อดำเนินการยึดใบอนุญาตขับรถเนื่องจากว่าเข้าข้อกฎหมาย
ยึดด้วยเหรอ แต่เขามีภาพเอาปืนวางไว้หน้ารถนะ
เขาลงนี่ก็ผิดนะผิดกฎหมายเหมือนกัน
ลง
ถ้าในส่วนของตำรวจก็คือหนึ่งตรวจสอบกันเลยว่าเขามีการขออนุญาตใช้อาวุธปืนหรือเปล่า
อาวุธปืนไหม
ใช่ใช่
ครับ
ถ้าสมมุติว่าในหลักฐานในในที่กองทะเบียนปรากฏว่าเป็นรุ่นเดียวกันอันนี้อันนี้ก็ต้องสอบสวนเลย
ใช่
อืม
แต่ในกรณีที่พกพาอาวุธปืนมาในที่สาธารณะก็ผิดส่วนในเรื่องของการลงโซเชียลเนี่ยมันเป็นเรื่องของการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบมันก็เป็นผิดพรบคอมเป็นกรณีของการสร้างความแตกแยกหรือว่าแสดงว่าตัวเองมีอิทธิพลก็มีความผิดครับ
อ่า อ่า
ล่าสุดนะแจม
อ่า
คือบริษัทที่ทางฝั่งของคุณผู้ชายท่านนี้เจ้าของรถคันนี้ เขาอยู่ นะครับตอนนี้เขามีการแถลงการมาแล้วนะครับเป็นแถลงการบริษัทเกี่ยวกับมาตรการชั่วคราวระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับลงวันที่สามมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอย่างไรก็ตามเพื่อให้กระบวนการสอบสวนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเพื่อรักษาภาพลักษณ์ขององค์กรบริษัทจึงขอสั่งพักงานพนักงานที่เกี่ยวข้องเป็นการชั่วคราว
อืม อืม
โดยมีผลตั้งแต่วันที่สามมีนาคมหกแปดจนกว่ากระบวนการตรวจสอบจะแล้วเสร็จ
แต่ยังดีครับอย่างดีกว่าเงียบไปเฉย
อยู่ในสายคุณจอนนะฮะแอดมินเพจจอนไรเดอร์สวัสดีครับจอนเห็นว่าจอนอึดอัดหัวใจมากกับเรื่องนี้ถูกไหมและรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับคนขี่สองล้อใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่น่าอันตรายในท้องถนนจริงๆครับ เขาไม่ได้เป็นคนที่ใช้สี่ล้อแบบปกติทั่วๆไป ทางผมเองเนี่ยไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดคนที่จะเป็นคนขับรถยนต์ที่อาจจะแบบว่าไม่พอใจมอเตอร์ไซค์แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าพี่พีทที่พี่ขับมาสด้าสีแดงเนี่ยที่พี่โอ้อวดว่าพี่เป็นผู้ทำถูกกฎหมาย อยากจะปราบปรามคนขี่มอเตอร์ไซค์พี่ครับพี่ไปพบจิตแพทย์ดีกว่า อันนั้นนะคือสิ่งที่พี่ควรจะไปพบ เพราะว่าสิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องสำหรับคนที่มีจิตใจปกติ คนที่เขาปกติเขาไปเจอมอเตอร์ไซค์ปาดหน้าเนี่ยเต็มที่เขาก็ด่าด่าเสร็จแป๊บเดียวมันไปเขาเปิดเพลงฟังเขาก็ลืม
อืม
แต่พี่เนี่ยคือจงใจเลยจะถ่ายคลิปมาอวดโซเชี
อืมก็จริงนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ยลเต็มที่อันเนี้ยคือสิ่งที่ผิดปกติผิดมนุษย์มนาครับ
ครับ ครับ
ถ้าใช้กฎหมายแล้วบำบัดด้วยหมอจริงๆไม่ได้แล้วก็อย่างที่ผมบอกก็กินยาจีน
ยา
อย่าจริง
ยาจีน
ลินตังหรือไม่ก็ยาฝรั่งก็ได้ยาฝรั่งนี่เขาซีนต้นพี่
คืออะไร
โอ้
พวกนี้
โห
สิ้นต้น
พวกนี้หาย
หายเลย
หาย
ครับคือคือคนนี้คือเขาโชคดีครับเขาไม่เจอ
ใช่
อืมอืม
สองล้อที่หัวร้อนแล้วก็ขับรถบนถนนทั้งสองฝ่ายทั้งสองล้อสี่ล้อครับก็ มีน้ำใจดีกว่าคือบางคนเนี่ยเห็นตรง เดี๋ยวนี้คุยกันแค่ถูกกับผิดกฎหมายก็คือกฎหมายนะครับเพียงแต่ว่าน้ำใจมีไว้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
อืม
ปัจจุบันเนี่ยทราบว่าพี่ๆน้องๆที่ขับสองล้อหลายท่านนะกำลังจะรวมกลุ่มกันจะไป
อืม
อ่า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 
โรงพักก็ดีจะไปบริษัทอะไรเงี้ยผมผมอยากจะแนะนำว่าอย่าอย่าไปเลยครับ
เออเออ
อืม
เพราะว่า
ใช่ใช่
เราให้กฎหมายจัดการเขาดีกว่าถ้าพวกเรารวมกลุ่มกันไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะ
อืม กลายเป็นผิดกฎหมายซะเองนะ
ผิดกฎหมายอีกเราจะไป
อ่า
อืม
ทำผิดกฎหมายตัวเองมันไม่มีประโยชน์ครับ
อืม
เรื่องนี้มันเป็นความผิดต่อตัวบุคคล
ครับ
นะครับไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทเขาไม่ได้เกี่ยวกับองค์กรเขานะครับเราก็ อย่าไปทำแบบเขา
อ่า
นะครับถ้าถ้าเราไม่ชอบพฤติกรรมของเขาเราอย่าไปทำแบบเขา
เอานะนะพูดอะไรก่อนไหมอ่ะฝากฝากเลยไหม
อ่านิดนึงนิดนึง
มาฝากนิดนึงอ่ะ
ทุกๆชีวิตมีค่าหมดครับมันเท่ากันหมดไม่ว่าจะรถแพงรถถูกรถเล็กสองล้อสี่ล้อหกล้อ ในนั้นมีชีวิตอยู่แน่นอน เมื่อไหร่ที่มัน เกิดเหตุการณ์คล้ายๆของผมแล้วมันเกิดพลาดขึ้นมา
สูญเสีย
มากกว่านี้เกิดการสูญเสียขึ้นคนที่
แค่ลัดนิ้วมืออ่ะ
ครับแป๊บเดียวครับ
จริง
ครับ
ครับมัน มันมันก็จะกระทบเป็นลูกโซ่ไป